สวัสดีครับพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เดินทางมาจากนะครับไปเฮ็ดงาน อยู่ที่เวิร์กพอยต์นะครับกลางวันกลางคืนก็เดินทางด้วยนั่งเครื่องมาที่ขอนแก่นนะครับนะแสดงอยู่ขอนแก่นครับเมื่อคืน สิ่งที่อยากเว้ากับพี่น้อง FC ก็คือว่า ปีนี้เป็นปีที่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะปรับเปลี่ยนเยอะมากบ่ว่าสิเป็นการแสดงต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ การแสดงของโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะเป็นโชว์ที่ให้น้องขึ้นมา เป็น MV ก่อนแล้วก็เป็นไอ้การเล่าเรื่องชีวิตของน้องนะครับแล้วน้องก็จั่งได้มาขึ้นร้องเพลง หอบฝันมาหลังฮ้าน นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือการ มีโชว์ ของ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับนะตรงนี้ก็เฮ็ดให้เห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บอสโจเพิ่นก็ ตั้งใจหลาย ทีมงานบ่ว่าสิเป็น นักแสดงบ่ว่าสิเป็นนักแสดงในที่นี้ก็คือ ทางนักร้องนะครับประจำวงศิลปินประจำวงแดนเซอร์ ครูสอนเต้นสอนรำ ทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นฝ่ายชุดฝ่ายหยังเนาะครับ มีส่วนร่วมหมดนะครับในการสร้างสรรค์ ผลงานฤดูกาลนี้ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือ สิ่งที่บ่าวชล มองแล้วว่าตรงนี้นะครับ มันขาดหายไปสำหรับวงหมอลำแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับนั่นก็คือตลก นะครับ ตลกนี่คันแม่น เฮ็ดดีๆหรือว่าเล่นเข้าขากันหรือว่าสร้างผลงานดีๆนี่ครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดึงดูด ผู้ชมได้อย่างมากนะครับนอกจากการโชว์ต่างๆแล้วตลกนี่แหละครับ ที่จะดึงดูด คนเมืองได้หลายที่สุด อีกส่วนหนึ่งนะครับ ของการแสดง หมอลำนะครับ ซึ่ง การเข้ามาของ แอ็ดดี้นะครับเนาะตลกแอ็ดดี้ ก็เฮ็ดให้วงการตลก บ่แม่นวงการตลกนะครับเพราะผมเว้าใหญ่โพด เฮ็ดให้ตลกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เบิ่ง นะครับ เบิ่งดูดีมีสีสันแล้วก็FC แฟนคลับชื่นชอบมากมายในการรับชมแล้วก็เสียงตอบรับ ดีเกินคาด ดีอย่างมากนะครับตั้งแต่วันแรกที่ ตลกแอ็ดดี้ก้าวเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วบอสโจเพิ่นได้เฮ็ดคลิปสอบถามคลิปแบบเว้าเล่นเว้าหัวกันแหละในการ ถามคลิปแหน่เล่นๆเล็กๆน้อยๆช่วงนั้นบ่ทันได้ขึ้นเวทีเนาะครับเนาะช่วงนั้น ทำคลิปน่าจะทำคลิปอยู่ที่ บ้านแพงหรืออยู่ไสจักหม่องนี่แหละนะครับบ่าวชลจำบ่ได้ นะครับก็ถือว่าเป็นตลก คุณภาพแล้วก็ ประสบการณ์สูงคนหนึ่งนะครับสำหรับตลกแอ็ดดี้เพิ่นก็เคยได้อยู่มานำหลายวงนะครับแล้วก็ เอาประสบการณ์เรามีหลายแล้วบัดนี้เราก็น่าจะมาช่วยพัฒนา มาช่วย กระตุ้น ตลกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เยอะนะครับอย่าลืมว่าตลกเนี่ยคำว่าตลกเนี่ยมันบ่แม่นแค่ มึงหัวแล้วก็ แล้วไปนะครับ สิ่งที่เห็นเลยก็คือ FC แฟนคลับแม้กระทั่งผมเองนะครับบ่าวชลนี่เป็นคนที่มักเบิ่งตลก ในวงหมอลำมากๆนะครับตั้งแต่น้อยๆแล้วบ่าวชลจะมักเบิ่งตลก ในคณะหมอลำบ่ว่าสิมีหมอลำไปแสดงอยู่แถวบ้านแถวหยังเนี่ย จะชอบดูตลกแล้วก็การแสดงโชว์ต่างๆเนี่ยจะชอบเบิ่ง อย่างมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือตลกตลกนี่เป็นอันดับต้นๆเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าในเมืองแล้วเด็กน้อยนะครับเพิ่นก็ม่วนเพิ่นก็มักผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่านี่ก็มักเบิ่งตลกเบิ่งแล้วได้หัวได้ม่วนนี่คือการดึงดูดคนชมได้อย่างมากมายนะครับท่านเฮ็ดดีๆเล่นเข้าขากันดีนี่ก็ผมสิยกตัวอย่างนะครับตลกที่ดังๆในคณะหมอลำก็คือ ตลกเสียงอีสานแต่ก่อนนะครับที่พ่อแหลมมันก็เคยอยู่ นะครับช่วงนั้นสิดังมากบูมมากทาง FC แฟนคลับได้เบิ่งตลกของเสียงอีสานเนี่ยจะรู้ว่าดังมากนะครับช่วงดังมากบูมมากนะครับ ที่มี ตลกระดับประเทศแต่ก่อนก็บ่มีผู้ใดฮู้จักดอกครับพี่น้องตลกสาวน้อยเสียงอีสานเนี่ยบ่แม่นสาวน้อยเสียงอีสานตลกเสียงอีสานนี่บ่มีผู้ใดฮู้จัก นะครับพอแต่ฮอดช่วงที่เพิ่นบูมนี่ช่วงนั้นบูมแฮง ดังมากอยากให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีตลกระดับนั้นนะครับเฮ็ดแบบว่า ขุนดีๆขุนดีๆหา การสร้างคอนเทนต์ดีๆให้ขึ้นมาแบบว่า แล้วจะท่านเฮ็ดดีๆนะครับท่าน FC แฟนคลับมักเนี่ย จะเป็นจุดขายของวงอีกจุดหนึ่งได้แล้วตลกแล้วก็ วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมีจุดเด่นจุดขายจุดแข็งเยอะมากนะครับบ่ว่าสิเป็นนักร้องนำ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ศิลปิน ท่านต่างๆในวงเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะเป็นจุดเด่นของวงอยู่แล้วนะครับ การแสดงโชว์ต่างๆ ก็เป็นจุดเด่นแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นจุดเด่นหลายๆหลายๆหลายๆโชว์ บ่ว่าสิเป็น หมอลำเรื่อง ลำเรื่องก็เป็นจุดเด่นแล้วนะครับเนาะ ผมไปเบิ่งผมก็ยังติดใจจำปาสี่ต้นนี่เล่นดีอยู่ เล่นดีมากนะครับนะ นักแสดงตีบทแตกอย่างวัดศิวดลนี่เพิ่นก็ตีบทแตกหลายหลายแฮง เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเอกคู่บุญบารมีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้นะครับเนาะ บาดนี้ท่านตลกปังๆ ดังๆ ขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ยนะครับ FC นี่จะอยู่กับวงสาวน้อยนานมาก เพราะว่าหยัง เพราะว่า แล้วก็การเล่นตลกนี่พยายามแทรกนะครับ แทรกมุกตลก แล้วก็แทรกศิลปินตลกเข้าไปในหมอลำเรื่องนำจั่งซี้นะครับ แล้วก็ FC แฟนคลับที่อยู่เบิ่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ จนสอดแจ้งเนี่ย จะเยอะขึ้นนะครับ อีหลีเด้ ผมเว้าอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่น เว้าแบบว่าบ่ได้เอา บ่มีสาระเด้ คือเว้าจากคนที่เคยเบิ่งตลกในคณะหมอลำมานะ แล้วบาดนี้พูดถึงน่ะ ถ้าทำได้อย่างนั้นนะพี่น้อง หนึ่งล่ะ จัดตลกไว้ช่วงต้นๆ ของการแสดง คือเป็นการเรียกคนดูเข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็สอดแทรกตลกเข้าไปในช่วงต่างๆ ของการแสดงแต่ละช่วง อาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่วันเวลาและโอกาสจั่งซี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ เอิ้นหยัง กระตุ้นคนเบิ่งให้อยู่กับวงได้นานที่สุด แล้วก็สอง เป็นการเพิ่มการดูทางโซเชียล ก็คือทางยูทูบ ทางเพจ ทางหยังนี่ล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าตลกมันตลกปังหรือตลกดังเพิ่มขึ้น คนที่เฮ็ดคลิปตลกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจั่งซี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นจุดแข็งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่า FC แฟนคลับจะคิดคือผมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐ สวัสดีครับ